สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MazdaPlus นะครับ พบเจอกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้คลิปนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับการรีวิว รถถึง 2 รุ่น นะฮะตามคำเรียกร้อง นะครับ มีคุณผู้ชมเรียกร้องมาว่าอยากจะให้ผมลองรีวิวเปรียบเทียบกันดูนะครับ ระหว่างตัว cx30 รุ่น S นะฮะกับตัว cx3 ตัวนี้เป็นตัว Base Plus นะครับ เป็นรุ่น 2022 วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับ วันนี้มารีวิวให้ดูรถเพิ่งมาถึงโชว์รูม เดี๋ยวจะมารีวิวอธิบายให้เห็นความต่าง ให้เห็นภาพเปรียบเทียบให้ฟังว่าตัวไหนคุ้ม ตัวไหนน่าใช้ ตัวไหนเหมาะสำหรับเป็นรถของลูกค้า นะฮะก่อนที่ไปชมกัน เหมือนเดิมครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่อง MazdaPlus ของผมด้วย นะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลย ไป มาเริ่มการรีวิวกันนะครับ สำหรับ คลิปนี้รีวิวความต่างเปรียบเทียบความต่างระหว่างตัว Mazda CX-3 โมเดล 2022 รุ่น Base Plus สีเทา กับ CX30 สีเทารุ่น S เดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันว่ามีความต่างตรงไหน มาเปรียบเทียบรีวิวให้ดูความน่าใช้ของแต่ละรุ่นเป็นยังไง ความน่าสนใจของแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับ แต่เราเริ่มจากทาง ตัว CX3 ก่อนนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น Base Plus ราคา 809,000 นะครับสีเทาตัวนี้ 46G Machine Grey เพิ่ม 10,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนด้านหน้า เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นตัว CX3 เนี่ยเขาจะเป็นโคโดเวอร์ชัน1 เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะกระจังหน้าห้าเหลี่ยมเอกลักษณ์ของ Mazda เหมือนเดิม ไฟหน้า จะเป็นโปรเจคเตอร์ LED พร้อมไฟ Daytime Running Lamp นะครับพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด ตัวนี้เป็นตัว Base Plus 2022 จะต่างจากตัว Base Plus 2021 ตรงที่ว่าเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด หลัง 4 จุด แล้วก็เพิ่มตัว Wireless Charge มาให้จากตัวโมเดลที่แล้ว เดี๋ยวดูด้านข้าง ล้อแม็กจะเป็นขอบ 16 นะครับ วันนี้รถเพิ่งลงเลยนะครับ สังเกตว่าจะมีสติ๊กเกอร์กันรอยบริเวณชิ้นงาน Piano Black มาให้ด้วย เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆก่อนนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุดนะครับ ฝาท้ายของตัว CX3 เนี่ย ถึงแม้จะเป็นตัวโมเดล 2022 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังเป็นฝาท้ายแบบ manual หรือเปิดแบบมืออยู่นะครับ จะยังไม่ใช่แบบไฟฟ้าแบบตัว CX30 ด้านท้ายเนี่ย อย่างที่เคยบอก ผมเคยบอกมาเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วคลิปหนึ่ง สำหรับตัว 2 รุ่นนี้ระหว่าง CX30 กับตัว CX3 เนี่ย ถ้าเป็นด้านท้ายนะครับ ตัวที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ย ของตัว CX3 เขาจะเล็กกว่า CX30 ประมาณหนึ่ง แต่ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะครับแต่ว่าใช้คำว่าประมาณหนึ่งดีกว่า นะครับก็คือเก็บของได้แผ่นตัวนี้สามารถถอดออกได้ นะครับ ปิดมือ สีเทาเป็นสีที่สวยนะครับเป็นสีเทา Machine Grey สีตัวนี้เพิ่มเงินนะครับถ้าอยู่ในตัว CX3 เนี่ยจะเพิ่ม 10,000 บาท ถ้าอยู่ใน CX30 จะเพิ่ม 15,000 บาทเนื่องด้วยว่าตัวใหญ่ตัวรถของตัว CX30 เขาจะใหญ่กว่า นะครับการเพิ่มเงินเกี่ยวกับเรื่องของสีจึงมากกว่า เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ต้องบอกว่ารุ่นนี้เปิดตัวมาราคาเท่าเดิมผมว่าขายดีแน่นอนนะฮะ ด้านในก็ยังเป็นคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวโมเดล22จะยังคงเหมือนเดิมกับตัวโมเดล21จะต่างกันนิดหน่อยครับก็คืออย่างที่เรียนแจ้งไปเบื้องต้นที่บอกไปเบื้องต้นก็คือ ตัว CX3 โมเดล22เนี่ยเขาจะเพิ่มตัว Wireless Charge เห็นไหมฮะ ด้านในนะครับ เนื่องด้วยว่าเขาเป็นโคโดเวอร์ชัน1นะครับหน้าตาของพวงมาลัย จะประมาณนี้หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับตัว Mazda 2มี Cruise Control ระบบ Cruise Control ต่างๆนะครับ Cruise Control เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายพวงมาลัยปรับได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงดึงเข้าหาตัวผลักออกห่างตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้ นะครับที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ คอนโซลบริเวณตรงนี้คอนโซลด้านหน้าจะเป็นเดินได้จริงนะครับเป็นหนัง หน้าจอตัวนี้จะยังเป็นหน้าจอแบบ touch screen ได้นะครับเนื่องด้วยว่าเขาเป็นเวอร์ชัน1ยัง touch screen ได้อยู่ แอร์จะมาเป็นแบบแอร์ปรับระดับมือแต่ว่าใช้งานได้ครบถ้วนนะครับ มาพร้อมกับปุ่มควบคุมหน้าจอกลาง ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮ ทุกอย่างทำได้หมดเชื่อมต่อได้หมดนะครับบลูทูธ USB เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ตัวนี้รองรับทั้งหมดนะครับแจ้งก่อน ตัวนี้จะยังไม่มีซันรูฟนะครับในคลิปที่แล้วที่ผมทำเปรียบเทียบรีวิวไปเนี่ยก็คือตัวนั้นจะเป็นตัว Comfort หรือเป็นตัวท็อป ตัวนั้นจะมีซันรูฟแต่ตัวนี้เป็นตัวรองจะยังไม่มีซันรูฟนะครับ ดูด้านท้ายนะฮะ นี่ครับด้านท้ายจะประมาณนี้ มี ที่เท้าแขนนะครับ ที่เท้าแขน คือต้องบอกว่าตัวห้องโดยสารหรือว่าขนาด body ห้องโดยสาร headroom legroom ของตัว CX3 เนี่ย ไม่ได้เล็กแต่อาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับตัว CX30 นะครับรถอย่างที่ผมเคยแจ้งไป รถ CX3 เหมาะสำหรับ ลูกค้า กลุ่มที่ต้องการอาจจะเป็นวัยทำงานวัยรุ่นวัยเพิ่งเริ่มทำงานกำลังสร้างตัวเหมือนเดิมครับขับคนเดียวมีแฟนอาจจะเดินทาง2คนเป็นหลักหรือคนเดียวเป็นหลักอาจจะมีเพื่อนๆเดินทางด้วย บ้างเป็นบางครั้งแต่ไม่บ่อย CX30 CX3 โทษครับ CX3 จะตอบโจทย์คือ CX3 เนี่ย จะขาย character ในเรื่องของคือเขาเป็น CX Series ตัวที่1ขาย character ในเรื่องของความปราดเปรียวความคล่องตัวเขาเป็น B-SUV ที่ขนาดกำลังพอเหมาะพอดีครับเหมาะกับการใช้ในเมืองคล่องตัวมากๆช่วงล่าง Mazda เราการันตีนะครับช่วงล่าง Mazda ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่อง Mazda เนี่ยMazda เนี่ยเรื่องช่วงล่าง ขึ้นชื่ออยู่แล้ว นะฮะ ทีนี้ CX3 จบไปเดี๋ยวมาดูเจ้าคันนี้ครับ คันนี้เป็น cx30 รุ่น S นะครับรุ่น S คือรุ่นรองท็อปราคาตัวรถ1099 1,099,000 บาทไม่รวมสีเทานะครับสีเทาสำหรับตัว CX30 เนี่ยเขาจะเพิ่ม 15,000 บาท เริ่มต้นที่ด้านหน้ากระจังหน้าห้าเหลี่ยม เหมือนเดิมครับเอกลักษณ์ของ Mazda ภูมิใจมากที่จะพูดนะครับเอกลักษณ์ Mazda กระจังหน้าห้าเหลี่ยม Signature Wing นะครับจะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED แต่ว่ามันจะมีความต่างตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น SP เนี่ยบริเวณตรงนี้นะฮะตรงนี้ที่ผมชี้เนี่ยจะเป็นหลอดไฟทั้งหมด จะเป็นโคมเดียวเป็นโคมเดียวกันทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น S เนี่ยไฟ daytime running lamp หรือไฟส่องสว่างกลางวันเนี่ยตรงเนี้ย จะเป็นสีส้ม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นสีขาวคือเขาจะเป็น2หลอดแยกกัน2โคม2หลอดแยกกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว SP เนี่ยเขาจะเป็นหลอดเดียวโคมเดียวทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็ความต่างกับรุ่น SP ก็คือตัวด้านหน้า เขาจะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าสังเกตไหมครับ จะไม่มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ นะฮะ การออกแบบดีไซน์นี่คือโคโดเวอร์ชัน2ครับ สังเกตว่าลวดลาย เส้นโค้งเส้นเว้าเนี่ยตัว CX30 จะน้อยกว่า CX3 CX3 อาจจะ pan ไปดู CX3 จะมีเส้นโค้งที่เป็นเส้นตวัด2เส้นตัดผ่านกัน เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว CX30 เนี่ยจะไม่มี CX30 จะเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ลากยาวไปจนจรดด้านท้ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขอบคิ้วดำ เห็นไหมฮะบริเวณซุ้มล้อลากยาวไปจนซุ้มล้อหลังคือรอบคันเนี่ยซุ้มล้อตัวคิ้วดำเนี่ยตัว CX30 เขาจะใหญ่กว่า CX3 ถ้าเป็น CX3 เขาจะประมาณนี้ ขอบคิ้วดำจะเล็กกว่า เห็นไหมฮะถ้าเป็น CX30 เขาจะใหญ่กว่า นะครับ เดี๋ยวดูด้านในกัน อ๋อแล้วก็นิดนึงครับตัว CX30 ตัวนี้เป็นรุ่น S เนี่ยเขาจะไม่มี กล้องรอบคัน เห็นไหมครับถ้ามีกล้องรอบคันถ้าเป็นรุ่น SP เนี่ยเขาจะมีกล้องรอบคันบริเวณนี้ติดตั้งบริเวณใต้หูกระจกด้านข้างด้วยแต่ตัวนี้ถ้าเป็นตัว CX30 ตัว S เนี่ยเขาจะมีเฉพาะ รุ่นโทษครับมีเฉพาะกล้อง มองหลังอย่างเดียว นะฮะ การตกแต่งภายในนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันกับรุ่น SP นะครับการตกแต่งภายในคือต้องบอกว่าเหมือนกับรุ่น SP เลย เหมือนกันหน้าจอพวงมาลัยทุกอย่างเหมือนกันมันจะมีความต่างนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะฮะอย่างเช่นตัวพวงมาลัยเราสังเกตดีๆพวงมาลัยตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น S เนี่ยเขาจะมีเป็นแค่ระบบ Cruise Control มันจะไม่มีปุ่มที่เป็นระบบMRCC หรือ Mazda Radar Cruise Control ซึ่งจะมีปุ่มเพิ่มมาบริเวณตรงนี้นะครับ แต่ลักษณะของพวงมาลัยจะเหมือนกัน เป็น Push Start Air Auto แยกตำแหน่งซ้ายขวาเหมือนกันแยกอุณหภูมิซ้ายขวาเหมือนกัน หน้าจอเหมือนกันนะครับ คอนโซลด้านในเหมือนกันแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ ตัวลำโพงเครื่องเสียงนะครับตัวนี้จะยังไม่ใช่เป็นของ Bose นะ เห็นไหมฮะ จะเป็นลำโพงของ Mazda แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่า Mazda ทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ Mazda 2 ตัวเริ่มต้นมาเลยนะคุณภาพเรื่องของเสียงเนี่ย Mazda ไม่เป็นรองแบรนด์ไหนเลยนะครับ ความ entertain ภายในรถเนี่ย Mazda คิดคำหนึ่งมาแล้วว่ารถสวย ขับดีช่วงล่างดีเครื่องเสียงก็ต้องดีด้วยนะฮะสังเกตการตกแต่งต่างๆ นะครับ เนื่องด้วยว่าเขาเป็นเวอร์ชัน2นะครับโคโดเวอร์ชัน2การตกแต่งหน้าตาหน้าจอ การจัดวางต่างๆจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากตัว CX3 ที่เป็นเวอร์ชัน1เมื่อกี้สังเกตดูเห็นนะฮะปุ่ม Commander Center นู่นนี่นั่นต่างๆหน้าจอตัวนี้จะยัง touch screen จะ touch screen ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องสั่งการจากปุ่มตัวนี้แทนนะครับเหมือนกันครับเชื่อมต่อ USB Bluetooth Apple CarPlay Android Auto เหมือนกัน เดี๋ยวแผ่นให้ดูกว้างๆ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับคือตัว cx30 เนี่ย ห้องโดยสารภายในเนี่ยเขาจะกว้างกว่าตัว CX3 อยู่ประมาณนึง นะฮะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะครับสัมผัสเดียว นี่คือความต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่าง cx30 กับตัว CX3 คือฝาท้ายแมนนวลกับฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าห้องพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลัง จะใหญ่กว่า นะครับจะใหญ่กว่าตัว CX3 ปิด นะครับ ให้ดูรอบๆตอนนี้ตอนที่ถ่ายนี่คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับแสงกำลังสวยเลย ต้องบอกว่ากำลังสวยเลยนะฮะ ต้องบอกว่า Mazda ออกแบบรถทั้งสองรุ่นมาได้ปราณีตได้ดีมากๆนะครับ คือเรื่องการออกแบบรถเอกลักษณ์ของ Mazda ยังคงอยู่ความปราณีตในชิ้นงานวัสดุตกแต่งอินทีเรียภายใน Mazda ทำได้ดีมากๆทั้งสองรุ่นดูนะหน้าตา สวยพอกันสวยดุดันพอกันนะครับแล้วแต่ความชอบทีนี้สรุปว่ารถทั้งสองรุ่นนี้ มีความต่างยังไง อันดับแรกก่อนนะครับ อย่างที่เห็นกันคือ เรื่องของตัวการตกแต่งการออกแบบก่อนดีไซน์เวอร์ชัน1 CX3 เวอร์ชัน2 CX30 นะฮะ การตกแต่งภายใน นะครับ เวอร์ชัน1 หน้าจอ touch screen ได้ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้ นู่นนี่นั่นได้ เหมือนกันกับเวอร์ชัน2 แต่เวอร์ชัน2 ต่างกันตรงที่หน้าจอเขาจะ touch screen ไม่ได้ นะครับ เรื่องของขนาดตัวรถ CX3 จะเล็กกว่า CX30 คือต้องบอกว่าพื้นฐานเดิมนะครับ ตัว CX3 เขามาจาก Mazda 2 ส่วนตัว CX30 เนี่ยเขาจะมาจากตัว Mazda 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตัวห้องโดยสารเนี่ยแน่นอนครับมีความต่างแน่นอน เรื่องของช่วงล่างเนี่ย CX30 กับ CX3 จะมีความต่างนิดนึงนะครับ CX30 จะทำได้ดีกว่า CX3 แต่ถ้าเทียบในรถระดับเดียวกัน CX3 ทำได้ดีสุดในคลาสของเขาแล้วนะครับ เหมือนกัน CX30 เก็บเสียงช่วงล่างดีดีที่สุดในคลาสของเขาเหมือนกัน คือบอกว่าถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นหรือแบรนด์อื่นๆนะครับผมขออนุญาตถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นรุ่นอื่นเนี่ย Mazda ทั้งสองรุ่นทำได้ดีที่สุดในคลาสทั้งคู่ต้องบอกแบบนี้ ราคาตำแหน่งการจัดวางเรื่องของราคา แน่นอนครับตัว CX3 รถเล็กกว่า ราคาตัวนี้ 809,000 ผมว่าราคาดี ออปชั่นมาเต็ม ราคาไม่เพิ่มจากโมเดลที่แล้ว ตัวนี้เปิดตัวมากระแสตอบรับดีมาก ส่วนเจ้า CX30 คันนี้ หรือ CX30 ทุกรุ่นที่วางขายอยู่ในตลาดนั้นตอนนี้ ราคาเป็นที่น่าพึงพอใจอยู่แล้ว ประกอบกับตัวออปชั่นต่างๆ ลูกค้าให้การตอบรับ feedback ดีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลือกนะครับว่า เลือกแบบไหนชอบแบบไหนไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน อย่าลืมนะครับ เลือกรถเลือกให้ถูกกับเรา เลือกให้เข้ากับเรา เพราะเราจะต้องอยู่กับเขาทุกวัน นะครับ วันนี้ ขอบคุณมากที่รับชมตลอดคลิป ก่อนจะจากกันไปฝากอีกครั้งนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องของผมด้วย นะครับ คลิปต่อๆไปอยากให้ทำรีวิวรุ่นไหนสีไหนเป็นพิเศษแจ้งเข้ามาได้ จะพยายามทำพยายามหามารีวิวให้ลูกค้าดูได้ครบทุกคน สำหรับนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ